ก็สำหรับ Botox นะคะ ส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยหมอก็จะแนะนำให้เวลาปรับรูปหน้าหรือว่าแบบลดริ้วรอยทีนึงอะค่ะก็คือฉีดทั่วหน้าไปเลย เพราะว่าเหตุผลก็คือหนึ่งถ้าเกิดว่าฉีดเฉพาะจุดอย่างเช่นบางคนมีแค่ตีนกาฉีดแค่ตีนกาอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราขยับหน้าทั้งหมดอะค่ะผิวหนังเราก็คอลลาเจน loss คือหนังหน้าเราก็จะแบบมีการ loss ทั่วหน้าเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเวลาขยับบริเวณอื่นน่ะก็จะมีริ้วรอยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ฉีดไปปุ๊บริ้วรอยมันก็จะเริ่มมาตรงบริเวณอื่น แล้วทีนี้เวลาขยับหน้ามันก็จะหายไปแค่บริเวณเดียวก็จะไม่สวยนะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือถ้าเกิดว่าเราฉีดเก็บตรงนี้ปุ๊บแล้วอีกสักพักเรามาฉีดเก็บตรงนั้นตรงนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็มั่วไปหมดแล้วก็ Botox ก็อาจจะแบบฉีดบ่อยแล้วก็ฉีดแบบมั่วไปมั่วมาก็จะดื้อยาได้นะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าฉีดทีเดียวเนี่ยก็คือฉีดทั่วหน้าไปเลยแล้วก็หกเดือนครั้งไปเลยอย่างเงี้ยนะคะด้วย Botox ที่คุณภาพสูงแล้วก็เก็บทีเดียวก็จะทำให้ harmonize ไปทั่วหน้ามากกว่าแล้วสวยกว่าเนียนกว่าธรรมชาติกว่าค่ะ